สิ่งที่ควรรู้สำหรับคนที่กำลังจะออกอัลบั้มใหม่ หรือว่าออกซิงเกิลเพลงนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณมีบริษัทห้างร้าน หรือค่ายเพลงเป็นผู้ลงทุนให้กับคุณนะคะ ตรงนั้นหายห่วงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีคนที่ดูแลของคุณในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม การร้องเพลง การแต่งกาย ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงการร้องเพลงในห้องอัดเสียง ตรงนั้นเขาดูแลคุณได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ลงทุนเองอย่างที่พี่นัทได้เคยพูดไปนะคะ ก็คือการเป็นนักร้องอิสระ สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้และสำคัญมากนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเลือกเพลงที่ใช่ อย่าฝืนแนวเพลงที่ไม่ใช่ตัวของตัวคุณเองนะคะ เพลงแรกเนี่ยจะต้องโชว์เสียงและสไตล์ของตัวคุณนั่นเองค่ะ เพื่อให้คนเป็นที่จดจำสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่สองก็คือให้ใส่ใจในเนื้อหาแล้วก็อารมณ์เพลงนั่นเองค่ะ ซิงเกิลแรกไม่ใช่แค่ร้องดีนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องสื่อสารแล้วก็จะต้องสื่อในเรื่องของความรู้สึกให้คนฟังเนี่ยอินไปกับคุณให้ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนั่นก็คือการฝึกซ้อมจนขึ้นใจนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งอัดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณร้องแล้วเนี่ยคุณยังหลุดอารมณ์ หรือไม่มีเอกลักษณ์ในตัวของตัวคุณเอง ข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของการวางแผนปล่อยเพลงให้ดีนั่นเองค่ะ ให้คุณเนี่ยทำทีเซอร์อาจจะเป็นเบื้องหลัง หรือว่าเก็บภาพในระหว่างที่คุณถ่ายทำนะคะ แล้วก็เอามาตัดลงคลิปสั้นๆ ลงโซเชียลต่างๆ เพื่อให้คนเนี่ยได้ติดตามแล้วก็ได้เหมือนมีส่วนร่วมในผลงานของคุณนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ติดตามของเอ่อแฟนเพลงแล้วก็จะจดจำมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่คุณจะปล่อยเพลงจริงนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านั่นก็คืออย่าลืมตอบคนดูนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าในเมื่อเราลงโซเชียลไปแล้ว แล้วมีคนดูทักเพลงมาหาในเรื่องของแนะนำก็ดีหรือว่าชอบเพลงอยากพูดคุยกับคุณ ก็อย่าลืมตอบคำถามของเขาไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ให้จำไว้นะคะว่าซิงเกิลแรกคือลายเซ็นเสียงของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ อย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะ การร้องเพลงซิงเกิลแรกก็ขึ้นอยู่กับว่าเพลงที่คุณนำมาร้องนั้นเป็นเพลงใหม่หรือเพลง cover ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นเพลงใหม่อย่างที่พี่นัทบอกไปทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณยังหลุดอารมณ์อยู่ยังไม่อินกับเนื้อเพลง คุณอย่าเพิ่งออกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณนำเพลง cover มาร้องเหมือนที่พี่นัทได้เคยลงคลิปที่ผ่านมาไปหลายๆเพลงเพื่อให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ การร้อง cover เพลงเนี่ยก็คือ ที่สำคัญเลยก็คืออารมณ์สำคัญค่ะ แล้วก็พยายามอย่าเป็นนักร้องคนคนนั้นที่คุณนำมาร้องนั่นเอง ให้เป็นสไตล์ของตัวคุณเอง แล้วคุณเนี่ยก็อาจจะมีการใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดๆหน่อยๆในสไตล์ของตัวคุณเองนะคะ อย่าร้องตาม แล้วก็อย่าพยายามที่จะเป็นตัวนักร้องคนนั้นค่ะ ให้นึกกลับกันว่าเราคือผู้ร้อง แล้วเพลงเพลงนี้คือเพลงของเรา แล้วเพลงเพลงนี้สื่อสารอะไรบอกอะไรว่า เพลงนี้ เราต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนนะคะว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนั่นเอง แล้วเราก็เอาอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ย ถ่ายทอดออกมา โดยที่เราจะต้องจินตนาการว่า เพลงเพลงนั้นเป็นตัวเรานั่นเอง เท่านี้ละค่ะ คุณก็สามารถที่จะร้องออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยละค่ะ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะ